บทที่เจ็ดอิติปิโสปะคะวาอารหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูลอุตตะโลกุลิสัตธรรมสาราทิสัตสาเทวมย์สานังพุทโธปะคะวติบทที่แปดสวาขาโตปะคะตาธโมสันทิสิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โผปัญิโกปัจจะตังเวทิตโพวิญญูหีติบทิกเก้าสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีทิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคาณิอัจจะปุลิสปุคารา เอสะพะควัโตสาพะะสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตะลังวุญญะเขตังโลกกาาติบทที่สิบจินดามณีปิยังดังมันดังยะสังธาสังโกนังอุปสสันติสิเนหัง มาตาปิตว,วาโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโอสุปโปเทเสสเสชิกินจิเทโวเยกสักโกปัจชังทัสมิงกินนะอินเนวาทางปิยังกันตังสาลิปุตโตภะค พระวันตุเมสิทธิพระลังชานะชาณายเยมณีจินดาปิยังจะธรรมะสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสักกตวาพุทธังรัตนานังโอสัทังอุตมังวะลังหิตังเทวะมะนุสานัง พุทธเตชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปะสะเมตุเตสกักกตวาธรรมะรัตนังโอสะทางอุตมังวะรังปะลิหาผูปะสะมะนังธรรมะเตชะเนนะสูทินานัสสันตุปัทวาสเพ พระยาวุปะสะเมตุเตสักกตวาสังคัฆัตนะนังโอสะทุอุตะมังวรังอาหุเนยอาหุเนยังปาหุเนยังสังขะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวุปะสะเมตุเต บทที่7อิติวิโสภควาอลาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตะโลปุริสัธรรมสาราธิสัตสาเทวมโนสานงพุทโภคว,วันติบทที่8สวาขาโตภคว,วตาธโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิบาสิโก โอปะนัญโกรปจะตังเวทิตโพวินยูหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนผะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนผะคะวะโตสาวกะสังโฆยะยายะปฏิปันโนผะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนผะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิฏฐังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคาลา เอสาปะคะวโตสาวะคะสังโฆอาหุานโยวาหุานโยทะขิานโยอันชลีการินิโยอนุตตะลังบุญญะเกตังโลกาสาติบทที่สิบจินดามนีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปตัตอุปะสสันติสิเนหัง มาตาปิตว,วาโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสันทุนโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปัจชางทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันยังสาริปุโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณีกินดาปิยังกะทัง สัพเพชะนาภุชนาปิยังมะมะบทที่11บเสักกตวาพุทธรัตนานางังโอสัโอสทางอุตะมังวะลังอิตังเทวะมนุษยานางังพุทธเตชะนะโสธินานัสันตุปัตวาสัพเพทุกขาวุสมเมตุกเตสักกตวาธรรมรัตตนงัง โอสัตทางอุตมะวังปะลิหาหุปะสะมะนางธรรมเตชนะโสติทินาณสันตุปทวาสเพเพระยาวุปะเสเมตุเตสกตวาสังคังรัตนังโอสัตทางอุตมัะวังอาหุนนยะปาหุนนยังสังฆะสังเตสังฆะเตชนา โสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปะสะเมตุกเตบทที่เจ็ดอิติวิโสพะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนอนุตตะโลปุริสธรรมสารถิสักสาเทปมนุยนสานังพุทโธพะคะวานติ บทที่8สว่าขาโตพระวตาธโมสันชิตโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติบทที่9สุปฏิปันโนพระวโตสาวกคสังโฆอุช <mar> <once> ุป <intellectual> ฏ <craw let> ิปันโนพระวโตสาวกสังโฆจายะปฏิปันโนพระวโตสาวกคสังโฆ สามีจิปะิปันโนพระคาวาโตสาวะคะซังโฆลญาติทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัตถะปุริสับุคาราเอสสะพระคาวาโตสาวะคะซังโฆออหุนายโยบาหุนายโยท่กขีนายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตะลังบุญญะเขตังโลกาสาติบทที่สิบ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทางสังกโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวาโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโพสัตุนโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสธิจิจิเทโวเยสกโกปั จังทัศมิงกินเนวาทัตตาปินังกันตั้งสาริปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังสะนายาะนาเยมณีจินดาปิยังจัทะนางสัพเพชนาพระหุชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสัก,กตวาพุทธรัตตะพุทธรัตตานัง โอสะทางอุตมังวัลังหิตังเทวะมะนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสาเพทุกขาวุปะสะเมทุเตสก,กตวาธรรมะรตนังโอสะทางอุตมังวัลังปะลิหาหุปะสะมานังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสเพพระยาวุปเสเมตุเตสักกตทวาสังคังรัตนังโลสัทางตุอะอุตะมังวะลังอหุในยังปาหุในยังสังคังเตชนาโสทินานัสสันตุปัทวาสเพโลคาอุปสักเมตุเต